คาเซมิโร่มั่นใจฤดูกาลหน้าทัพปีศาจแดงผลงานดีกว่าเดิมแน่ คาเซมิโร่นักเตะมากประสบการณ์ที่มีประวัติความสำเร็จมากมายกับทีมเรอัล มาดริดและทีมชาติบราซิล และได้ส่งต่อความมั่นใจนี้มายังแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด สโมสรที่เขาเข้าร่วมเมื่อปีที่แล้ว โดยเขาเปิดเผยว่า เราเชื่อว่ากำลังเดินทางไปในทิศทางที่ถูกต้อง ทีมกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและเรากำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ความสำเร็จที่เราพบเจอจนถึงจุดนี้เป็นผลมาจากจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งของผู้จัดการทีมเทน ฮาก และวิธีการที่เขาให้เราเล่นตามระบบที่วางเอาไว้ แน่นอนว่าการเริ่มต้นเป็นผู้จัดการทีมใหม่อาจจะยาก แต่เมื่อเราอยู่ด้วยกันตลอดฤดูกาลนี้ผมเห็นว่าทีมอื่นๆ ก็ต้องใช้เวลากว่าจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ลิเวอร์พูลหรือเชลซี จริงๆ แล้วผมรู้สึกว่าเรากำลังเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ดังนั้นเราต้องยังคงก้าวไปข้างหน้า พัฒนาและเติบโตต่อ ผมมั่นใจว่าฤดูกาลหน้าของเราจะเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกว่านี้ สำหรับคาเซมิโร่ย้ายจากเรอัล มาดริดมายังแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในปี 2022 และได้แสดงผลงานอย่างน่าประทับใจในศึกพรีเมียร์ลีก โดยเขาทำประตูไปแล้ว 4 ประตูจากการลงเล่น 15 นัด